โรงพยาบาลหัวหินรับมอบเครื่องฟังเสียงการไหลเวียนโลหิตจำนวน สาม เครื่องค่ะ สืบเนื่องจากโรงพยาบาลหัวหินยังขาดแคลนครุภัณฑ์การแพทย์ที่ใช้บริการผู้ป่วยอุบัติเหตุ บริการดูแลผู้ป่วยที่สงสัยภาวะหลอดเลือดบาดเจ็บ เพื่อให้การวินิจฉัยและรักษาได้ทันท่วงที ลดความพิการจากการสูญเสียอวัยวะ เวลา สิบนาฬิกาที่หน้าห้องธุรการชั้น เก้า โรงพยาบาลหัวหิน นายแพทย์จิตรรัตน์เตชะวุฒิพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน ให้การต้อนรับและรับมอบเครื่องฟังเสียงการไหลเวียนโลหิต จากคุณมานพศรีกาญจนา คุณวาสนาศรีกาญจนา อดีตนายกสโมสรโรตารี่หัวหินและครอบครัว คุณกาญจนาทวีปัญญายศ คุณภาคภูมิ คุณพูนทรัพย์อภิญญานันท์ คุณรุจาภาโชคสุชาติ คุณรอย คุณมริวัน คุณภูรินทร์ คุณภัทรพล ศรีทอง และนายแพทย์สรัญโชติกะเสถียร ได้ร่วมรับบริจาคจัดซื้อเครื่องฟังเสียงการไหลเวียนโลหิตรวม สาม เครื่อง ราคาเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาท โดยมีคุณจินตนาวิชยเสรณีพยาบาลวิชาชีพชำนาญพิเศษ คุณเผ่าพิมลเหลือเอก พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หอผู้ป่วยหนักศัลยกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินได้ส่งมอบเครื่องดังกล่าวให้กับหน่วยงานห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ห้องผ่าตัดและหอผู้ป่วยวิกฤตศัลยกรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่สงสัยภาวะช็อกจากการติดเชื้อเสียเลือดมาก หรือภาวะหัวใจล้มเหลว เพื่อให้แพทย์ประเมินภาวะการไหลเวียนเลือดได้รวดเร็วขึ้น ช่วยให้ตัดสินใจให้สารน้ำ ยาได้ทันท่วงที ลดความรุนแรงของอาการและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากผู้ป่วยได้อย่างมีนัยสำคัญ เครื่องฟังเสียงการไหลเวียนโลหิต โมเดล อี เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ วี เอ็กซ์ สำหรับการใช้ฟังเสียงการไหลเวียนเลือด เคลื่อนย้ายสะดวกใช้ฟังเสียงการไหลเวียนเลือดมีลำโพงในตัวเครื่อง ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย พร็อพที่ใช้มีความถี่ แปด เมกะเฮิรตซ์ สำหรับฟังเสียงการไหลเวียนโลหิต เครื่องจะดับโดยอัตโนมัติเมื่อไม่มีสัญญาณภายใน สาม นาที น้ำหนักประมาณ สองร้อยสี่สิบ กรัม